ลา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  ฉันไม่มีใครสามารถรู้รหัสของฉันได้หรอก เดี๋ยวแค่มองตามมา ไหนเบื่อจังว่ากดรหัสเมื่อจะเสร็จ โอ้ได้แล้ววิ่งเข้าไปซะ จบเรื่องลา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 ทำไมฉันดูดูหล่ออย่างนี้นะ ช่างฉันดู ลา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 นอนเลยดีกว่า ฉันนอนก่อนดีกว่านะ รู้สึกดี ฉันเทพไงล่ะฉันจะมาจัดการแกนอต เฮ้ยฉันจะจัดการแก ทั้งมันจัดการแก นี่เดินมาหาเลย นี่ รหัสมันคืออะไรเนี่ยฮะ ฮะมันคืออะไร เฮ้ยทำไม น้องมันถึงฉลาดอย่างนี้ ขุดซะเลยไม่ต้องเสียเวลาฮ่าฮ่าฮ่าเป็นความคิดที่ดี ลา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 เชียร์ไปก่อน เดินมาทางนี้ดีกว่าไหมมาดูดิว่ามีอะไรอ่ะ นี่คือน็อตคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์นั่นเหรอน็อตคอมพิวเตอร์ของน้องหรือเปล่าเนี่ยฮะ มันนั่งเลยเดี๋ยวฉันจะเล่นคอมเกม เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่เขียนอะไรสักอย่างนี่ ทำไมเป็นแบบนี้เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ ให้ใส่หัวฮีโร่บอยให้หมดฉันจะใส่หัวฮีโร่บอยให้ เรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่าฉันฉลาดยังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า ฉลาดเกินซะด้วยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันสนุกจังเลยนอช ฮ่าฮ่าฮ่า มันเกิดอะไรขึ้นกับ painting ของฉันเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนดิ มาดูมาดูดีกว่าฮะเกิดอะไรขึ้น เออ อะไรฟะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมเจอ creeper อู้เป็นรอยหมดอ้า ช่วยด้วย อ้า ช่วยด้วยทำไมแก creeper แบบนี้ไม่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  เออเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว ปากกระโคกเข้าไปเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะแต่สำหรับถ้าเกิดผมทำอะไรผิดก็ขอโทษด้วย